คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาเชื่อมโยงนะคะรวมถึงเข้ามามีส่วนในการใช้ชีวิตของเรานะคะตั้งแต่เจ้าสมาร์ทโฟนเนี่ยได้กลายมาเป็นปัจจัยที่สำคัญ หรือเราสามารถที่จะกล่าวได้ว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเราไปซะแล้วตั้งแต่ตอนตื่นนอนนะคะจนกระทั่งถึงเข้านอนเลยก็ว่าได้นะคะ เราลองมาฟังตัวอย่างนะคะ WeChat เป็น mobile application เคยได้ยินกันไหมคะ เจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะที่ประเทศจีนนะคะเป็นที่นิยมมากนะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านคนนะคะในแต่ละเดือน เพราะเจ้า WeChat โปรแกรมตัวนี้จะช่วยในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็รวมถึงการสืบค้นข้อมูลต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในประเทศจีนยังมีการนำระบบ AI เข้ามาช่วยในการทำธุรกิจค้าปลีกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์ SK2 นะคะได้นำระบบจดจำใบหน้านะคะเข้ามาช่วยในการสร้างประสบการณ์เป็นรายบุคคลให้กับลูกค้านะคะเพื่อช่วยในการวิเคราะห์ แล้วก็ออกแบบสรรหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวของลูกค้าเป็นแต่ละรายไป นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยระบบจดจำใบหน้ายังเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าพักในโรงแรมหลายแห่ง เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องยืนต่อแถวเพื่อรอเช็คอินแล้วนะคะ เราใช้วิธี สแกนใบหน้าเราก็สามารถเข้าพักในโรงแรมได้อย่างรวดเร็วนะคะรวมถึงการเข้าดิสนีย์แลนด์นะคะในประเทศจีนด้วย นอกจากนี้แล้วเนี่ยที่ประเทศจีนในเมืองปักกิ่งนะคะจะเปิด Universal Studio ขึ้นในปี 2021 เป็นสาขาที่ 5 ของโลก ก็จะนำระบบจดจำใบหน้าเข้ามาช่วยในการจดจำลูกค้าแต่ละรายด้วย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเข้าแถวเพื่อรอเข้าดิสนีย์แลนด์บางคนเนี่ยเสียเวลาเป็นหลายชั่วโมงเลย จึงจะสามารถเข้าไปในดิสนีย์แลนด์หรือเข้าไป ชมเครื่องเล่นใน Universal Studio ได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นบริษัทขายเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำของประเทศสวีเดน หลายคนน่าจะรู้จักกันดี IKEA นะคะ IKEA เนี่ยเป็นบริษัทที่มีนักการตลาดที่ไม่ใช่มีความสามารถในการทำการตลาดเพียงอย่างเดียว แต่ IKEA เนี่ยยังมีการรับนักการตลาดที่มีทักษะทางด้านความคิดสร้างสรรค์และรวมถึงการออกแบบด้วย เพราะว่านักการตลาดของ IKEA เนี่ยนะคะเขาได้มีการใช้คำพูดเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้า โดยการเขาใช้วลีต่างๆเนี่ยนะคะช่วยในการค้นหาสินค้าใส่ลงไปบนเว็บไซต์ เหมือนอย่างสมมุติเราจะ ค้นหาซื้อสินค้าอะไรบางอย่าง เช่นเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะเป็นคนที่นอนยากหรือมีปัญหาเรื่องนอนกรนเสียงดัง ทำยังไงดีนะคะอาจจะซึ่งตัวเรามีความเชื่อว่าเราต้องเข้า Google แล้วก็ search ค้นหาจากคำเหล่านี้ก่อน เขาก็จะใช้ keyword อย่างเช่นคำว่า my partner snores นะคะแล้วมันก็จะเด้งแบรนด์ IKEA ขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆ หรือแม้กระทั่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่นเราจะหาซื้อที่เปิดขวดไวน์อย่างเงี้ยค่ะ นักการตลาดเขาจะใช้คำว่า why man cannot open up นะก็จะขึ้นที่เปิดขวดไวน์ของ IKEA ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งคุณสุภาพสตรีจะหาซื้อกระจกนะไว้ในห้องนอนนะผู้หญิงหลายคนอาจจะมองจาก กระจกที่ทำให้ตัวเองดูดี หรือรูปทรงที่ทำให้รู้สึกว่าเรามองแล้ววันนี้เราดูดีขึ้นนะคะ นักการตลาดเขาก็จะใช้คำว่า world's most beautiful list นะคะก็จะขึ้นกระจกของ IKEA ขึ้นมาเพื่อช่วยในการตัดสินใจของลูกค้าได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสรุปได้ว่านะคะ ปัจจุบันนี้นักการตลาดจำเป็นจะต้องมีทักษะในเรื่องของการออกแบบและความสามารถในการเล่าเรื่อง ในการถ่ายทอดเรื่องราวของผลิตภัณฑ์นะคะทำยังไงเราถึงจะสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่าง รวดเร็วและในช่องทางที่เขาต้องการจะมาเจอกับพวกเราได้ในเวลาที่เขาต้องการค่ะ อันนี้ก็เป็นอีก ทักษะหนึ่งนะคะที่ช่วยเราเพิ่มโอกาสในการเพิ่มยอดขายได้ง่ายขึ้นค่ะ